เดี๋ยวอย่าเพิ่งกดปิดคลิป ขอโทษสำหรับ intro ด้วยนะครับ ที่จะทำให้ใครตกใจหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ คลิปนี้คงจะเป็นคลิปแรกสำหรับ channel ของผม ก็ค่อนข้างอาย แล้วก็ตื่นเต้น ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะทำอะไร ผมว่า เล่นไอ้นี่ดีกว่า challenge ที่ว่า เขาเคยคิดกันเมื่อนานแล้วนะ ไม่นานมากนะ ชื่อ challenge ว่า 20 facts about me งั้นก็เพื่อที่จะให้ ทุกๆคนได้รู้จักตัวผมก่อนที่ว่าจะมาเริ่มดูคลิปอื่นๆ ก็อยากจะให้รู้จักกันก่อนนะครับผม ก็ไปเริ่มกันเลย 20 facts about me ข้อที่ 1 ผมชื่อณัฐพัฒน์ ธวัชกิติศักดิ์ครับ <laughs> ข้อที่ 2มีชื่อเล่นชื่อริวครับผม แล้วก็จริงๆมีอีกชื่อหนึ่งว่าลูกหมี เป็นชื่อที่มาก่อนชื่อริว เพราะว่าตอนเด็กผมเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะอ้วน ตอนเป็นทารกเลยนะ และที่บ้านก็เลยตั้งชื่อว่าลูกหมี ทีนี้หลายๆคนในบ้านบางคนก็ยังเรียกว่าลูกหมีอยู่ <laughs> ข้อที่ 3เป็นคนที่ ค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเอง มักจะตามคนอื่น ส่วนข้อที่ 4ผมเกิดวันที่ 20 พฤศจิกายน พศ 2543 ดูเด็กเนาะ ไอ้เหี้ยแต่หน้าก็แก่ชิบหายเลย ข้อ 5 เคยศึกษาอยู่โรงเรียน สารสาสน์วิเทศร่มเกล้า แล้วก็โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการ แล้วก็เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ดูดีปะ <laughs> ข้อ 6 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศโรงเรียน MM International School ถ้าจบตรงนี้นี่แบบ จบคลิปแค่ตรงเนี้ยโคตรดูดีอ่ะจริง <laughs> คือ จะไม่บอกจริงๆว่าเรียนอยู่ที่อินเดียจะไม่บอก <laughs> ข้อที่ 7 มีความสามารถทางด้านการวาดรูปแล้วก็บาสเกตบอล แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ค่อยดีสักอย่าง <laughs> แบบไปไม่สุดสักทาง ข้อที่ 8 เป็นคนที่ชอบสีดำครับผม เพราะว่ามันดูเรียบง่ายดี แล้วก็ มันดูลึกลับดีอะฮะ ไม่รู้จะบอกอะไร <laughs> แต่ว่าตอนเด็กชอบสีชมพูมาก ข้อที่ 9 เป็นคนที่เชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่าสิ่งงมงายหรืออะไรต่างๆ หรือทางด้านศาสนาก็เชื่อ แต่ว่าค่อนข้างจะเชื่อไปทางด้านวิทยาศาสตร์มากกว่า แต่ถ้าผีมาก็สวดมนต์นะ สักอย่างอะข้อ 10 เป็นคนที่กินผักผลไม้ได้ทุกชนิด เพราะว่าตอนเด็กแม่เคยกรอกใส่ปากยัดให้กินบ่อยๆ จนกินได้จนถึงปัจจุบันนี้ ก็คงอารมณ์แบบนี้
มึงจะแดกไม่แดกฮะ
ไม่น่าขนาดนั้น ข้อ 11 เป็นคนกลัวผีแต่ก็ชอบดูหนังผี ดูซาดิสเนาะ <laughs> ไปที่ข้อต่อไปกันเลย ข้อ 12 2พอช่างแม่ง ข้อ 12เป็นคนที่ว่ากินเผ็ดแล้วมักจะท้องเสีย แต่ว่าก็กินเป็นประจำ ไม่รู้ทำไม ก็ไม่มีเดือนไหนเลยที่ว่าไม่เคยท้องเสีย ก็ท้องเสียแม่งทุกเดือนนะ ข้อ 13 ก็ ข้อนี้เป็นข้อที่มักจะมีคนเข้าใจผมผิดอยู่บ่อยๆเว้ย คือตัวผมอะ เป็นผู้ชายทั้งแท่งไม่ใช่ตุ๊ดทอมเกย์เบี้ยเลสอะไรยังไงก็ไม่ใช่ คือเป็นผู้ชายครับ 100% แฮะ แต่ว่า ก็ค่อนข้างที่ว่าจะชอบตุ๊กตา 14 เป็นคนที่ว่าถ้าเกิด ต้องการจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมจะเป็นคนที่มีความอดทนพยายามมากจนทำสำเร็จ ดูดีป่ะ ให้กูดูดีสักข้อ 15 เป็นคนที่ว่ารักสัตว์มากๆ แต่ว่า ก็ไม่เคย เลี้ยงแม่งรอดสักตัวไม่ตายหาหมดทุกตัวชอบเล่นกับสัตว์มากๆ 16 ทุกคนก็ต้องเคยมีสิ่งที่กลัวหรือสัตว์ที่กลัวกันใช่ไหมฮะ ของผม ผมกลัวสัตว์ประเภทนี้ มันคือแมงมุม ใช่ 17 เป็นคนที่สายตาสั้น ข้างขวาสั้น 300 ข้างซ้ายไม่แน่ใจแต่น้อยกว่า แต่ว่าก็ไม่ค่อยชอบใส่แว่นเท่าไหร่ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ก็อย่าไปทำตามฮะ ไม่ดี มาที่ข้อ 18 ก็เป็นติ่งเกาหลี ชอบทั้งไอดอลชายและก็ไอดอลหญิงเลย 19 เป็นคนที่คิดมากทุกเรื่องอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กแบบขี้มดก็จะคิดมากไปถึงขั้นใบหยกได้ <laughs> ถึงข้อสุดท้ายข้อที่ 20ข้อนี้ค่อนข้างสำคัญมากเลยครับ แล้วก็ อยากจะให้ทุกๆคนรับฟังไว้ คือ ข้อที่ 20 ผมรู้สึกชอบที่ว่ามีคนสนุกหรือเฮฮากับสิ่งที่ผมทำก็จบไปแล้วนะครับกับ 20 Facts about me ก็คงจะรู้จักตัวผมขึ้นมากันบ้างแล้วนิดนึง หรือ ใครจะอยากจะรู้จักหรือไม่อยากรู้จักก็อยากรู้จักกูหน่อยเถอะ <laughs> ก็ นี่ก็คงเป็นคลิปแรกก็คงน่าจะจบกันไปแค่นี้ ส่วนคนที่ว่ามีคำถามหรือมีคำแนะนำอะไรหรืออะไรยังไงหรืออยากให้แก้ไขปรับปรุงตรงไหนก็บอกได้ฮะคอมเมนต์บอกไปเลยแล้วเดี๋ยวผมจะพยายามอ่านแล้วก็ตอบทุกคลิป แล้วก็ทุกคอมเมนต์ด้วย แล้วก็ channel เนี้ยผมคงจะ ทำพวก vlog หรือว่าทำเกี่ยวกับเทคนิคการสอนต่างๆว่าแบบทำยังไงถึงจะได้แบบนี้ทำยังไงเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็ต้องรอติดตามกันไปครับผม ส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไร คลิปประสบการณ์ที่อินเดียหรือว่าอะไรก็ตามก็คอมเมนต์บอกไปได้เลยครับ จะพยายามทำเท่าที่ทำได้ <laughs> ก็นั่นแหละฮะ สำหรับวันนี้ก็คงน่าจะมีแค่นี้ถ้าชอบช่วยกดไลค์ใช่ช่วยกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์แบบแฟร์ๆแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe ไม่ใช่ Subscribe ก็ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ Catch you later ครับผม ยังอีก ยังไม่กดปิดคลิปเหรอ ยังไม่กด Subscribe อีกเนี่ยฮะ